ใครบุญน้อย วาสนาหมด รีบเตรียมน้ำหนึ่งถังเทลงดิน แล้วท่องบทนี้ เป็นบุญใหญ่ ช่วยชีวิตราบรื่น ดลใจให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับวันนี้กระผมจะขอแนะนำบทกรวดน้ำจากท่านพญายมราช มาให้ทุกท่านได้ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ ซึ่งบทกรวดน้ำบทนี้ ได้มาจากเรื่องจริงของคุณยายท่านหนึ่ง ที่ได้เดินทางไปยมโลก แต่เพราะยมทูตจับวิญญาณผิดตัว ท่านจึงได้กลับมาใช้ชีวิตบนโลกอีกครั้ง พร้อมทั้งบทกรวดน้ำที่ท่านพญายมราชมอบให้ เพื่อไว้สอนลูกหลานว่านรกและสวรรค์มีจริง และควรหมั่นสร้างความดีเข้าไว้ และบทกรวดน้ำบทนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ ทั้งยังแผ่อานิสงส์ผลบุญได้กว้างทุกภพภูมิ ฉะนั้นท่านที่จะใช้บทนี้ควรจะมีการทำบุญใหญ่สักครั้ง เพราะจะได้เพียงพอต่อคำกรวดน้ำที่ท่านใช้ อย่างเช่นการใส่บาตรพระสามรูป โดยของที่นำมาใส่บาตรนั้นก็ต้องครบทั้งสี่อย่างคือมีข้าว กับข้าว น้ำ ขนม หรือผลไม้ หรือจะเป็นการถวายสังฆทาน โดยในชุดสังฆทานนั้น จะประกอบไปด้วยสมมุติสงฆ์สี่รูป และถวายสิ่งของที่มีประโยชน์ ที่พระท่านใช้ได้จริง หรือจะเป็นการทำบุญโลงศพหนึ่งโลง และรวมไปถึงการปฏิบัติธรรม สมถวิปัสสนากรรมฐานคือต้องทำให้ใจสงบจริงๆสักสามสิบนาที อย่างนี้เป็นต้นนะครับ บุญนั้นถึงจะเพียงพอต่อการใช้พระคาถาบทนี้ แต่สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาไปทำบุญ หรือคิดว่าตัวเองบุญน้อย วาสนาก็เริ่มหมด ก็ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน กรวดน้ำฝากแม่ธรณี แล้วจึงกล่าวพระคาถาบทนี้ก็ได้นะครับ เป็นการน้อมบุญบารมีของพระแม่ธรณีมาช่วยเราอีกทีเอาล่ะ เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว เรามาเริ่มกรวดน้ำกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นให้ท่านตั้งนะโมสามจบ แล้วก็กล่าวบทกรวดน้ำฝากแม่ธรณี แล้วตามด้วยบทกรวดน้ำพญายมราช โดยเมื่อตั้งนะโมสามจบเสร็จแล้ว ให้ท่านเริ่มเทน้ำลงดิน ไปพร้อมๆกับการกล่าวบทกรวดน้ำได้เลยนะครับ โดยให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทัง ปุญญา พะลัง เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดินได้เลยนะครับ ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดมาเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลของท่านไป ได้กระทำในวันนี้ ทั้งหมดทั้งมวล ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ที่กำลังเบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่ณปัจจุบันนี้ ที่ทำให้ข้าพเจ้าเกิดทุกข์ ท่านทุกข์เรื่องอะไรก็ว่าไป ไม่ว่าท่านจะมาจากไหน ชาติใด ภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศล ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ โดยมาให้ถึงจุดหมาย อย่าแวะ อย่าเวียนที่ใด ให้กุศลถึงทั่วทุกท่าน ทุกตัวทุกตน ทุกภพทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ เมื่อทุกท่านได้อนุโมทนาบุญดังกล่าวนี้แล้ว โปรดอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน หยุดอาฆาตพยาบาท จองเวรจองกรรม และเบียดเบียนข้าพเจ้าต่อไปอีกเลย ขอให้ท่านได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และโปรดช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้า ผ่านพ้นปัญหา จะเป็นปัญหาเรื่องอะไรก็ว่าไปได้เลยนะครับ ที่ข้าพเจ้ากำลังประสบอยู่ ณ ตอนนี้ ให้หมด ให้สิ้น อย่าหลงเหลือตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ บุญทานที่ทำ กลายเป็นข้าวน้ำ เครื่องทิพนานา เป็นวิมานทอง เรืองรองโสภา กับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ ส่งถึงชนนี บิดายานาน ถึงญาติทุกหมู่ ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์ ยานานได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสุรกาย หมู่สัตว์ทั้งผอง เต่า ปลา ปู หอย กุ้งน้อยเนืองนอง จงตั้งใจปอง รับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ตัวเรานี้ใส ได้กระทำทารุณ ด้วยกาย น้ำใจ ฝากไว้เป็นทุน รับเอาส่วนบุญ อย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวา อีกทั้งพรหมา ท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พุทธัน พฤหัสบดี พระพุธ พระเสาร์ เทพเจ้าทั้งหลาย สิบสองราศี พระยม พระกาล จตุโลกบาลทั้งสี่ ครุฑานาคี กินนารีกินนารา เทพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย จงอนุโมทนา รับเอากุศลผลบุญนี้นา ทางพระสุธา คงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจ ขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็น ขอให้เป็นเศรษฐี ขาลืหบดี มนตรีพระยา คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศล ให้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้าพบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอน จิตใจโอนอ่อน สำเร็จญาณาน กล่าวแล้วนิพพาน ดับชาติสังขาร จากโลกโลกี สาธุ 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 เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธีนะครับ อย่าลืมนะ เวลาไปทำบุญที่วัด แล้วมีโอกาสได้กรวดน้ำทำบุญ ก็อย่าลืมเวลาที่จะเทน้ำรดต้นไม้ หรือพระแม่คงคา ให้หยิบบทกรวดน้ำนี้ ออกมาท่องสวดเบาๆ จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะคนที่สวยซ้ำสวยซาก ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้มีจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ